เคยมีอาจารย์อะไม่สัมภาษณ์เด็กที่หัวแดงนะ เขาบอกว่าไม่มีกาลเทศะไม่รู้เรื่องหรอว่าต้องแต่งตัวยังไง
ไม่รู้เรื่องหรอว่าต้องแต่งตัวยังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อพิษินีสิริเฉลิมกุลค่ะ ชื่อเล่นว่าไข่มุกค่ะ จบมาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ค่ะ ตอนนี้ติดคณะทันตแพทย์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเคยสอบไปรอบนึงแต่ก็ไม่ผ่านแล้วพอรอบนี้ผ่านก็เลยดีใจมากค่ะ ก็ได้รู้ว่าวิธีสัมภาษณ์ควรจะทำยังไงให้ประทับใจกรรมการค่ะ แล้วก็ได้รู้วิธีการเขียนเรียงความ วิธีการจัดเรื่องว่าควรจะต้องทำยังไงประมาณนี้ค่ะ ก็ตั้งใจอ่านหนังสือให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็เขียนว่าตัวเองจุดอ่อนคืออะไร แล้วก็แก้ไขตรงนั้นค่ะ ก็สู้ๆนะคะ ทุกคนแค่พยายามก็ทำได้ค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED
เคยมีอาจารย์อะไม่สัมภาษณ์เด็กที่หัวแดงนะ เขาบอกว่าไม่มีกาลเทศะไม่รู้เรื่องหรอว่าต้องแต่งตัวยังไง เขาก็พูดอยู่ว่าชุดสุภาพ